ก็คิดอยู่สักวันหนึ่งเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยคุณภาพนะ ก็คิดอยู่ สักวันหนึ่ง ความเป็นจริงของ เรื่องราวชีวิตของความเป็นจริงมันก็ มาเยือนเราเหมือนกับ รุ่นครูบาอาจารย์รุ่น พ่อรุ่นแม่ที่เขา เวียนว่ายตายเกิดเราก็ต้องเจอแต่ตอนนี้เรายังทำงานได้อยู่เรายังมีพลังที่แฟนเพลง ยังให้ความรัก ยังให้การเชียร์อยู่ก็ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ด้วยคุณภาพนะใช่ใช่ยัง มันเติมเต็มพลังช่วงตอน ยุบ ไม่ใช่ยุบสภานะยุบวง <laughs> ตอนยุบวงก็คือ ไม่ทำละความถนัดของเรานี่คือชอบร้องเพลง แต่ไม่ถนัดเรื่องการบริหาร เรื่องการบริหารจัดการ มันคงไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนชอบสนุกชอบพูดเล่น ชอบเฮฮาเวลาไปพูด นั่งเป็นประธานนะ <laughs> มันไม่ได้
ไม่ได้
มันคนมันไม่ค่อยเกรง เอาแบบว่าเราให้แต่ความบันเทิงให้ความสุขกับคนก็แล้วกันไอ้เรื่อง การบริหารจัดการอะไรที่มันเคร่งเครียดเนี่ยให้เป็นเรื่องของคนอื่นก็เลย มาเป็นศิลปินเดี่ยวเป็น full band อย่างปัจจุบันนี้แฟนคลับให้กำลังใจคนมาเหมือนกับเติมเต็มให้เราฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง